SailorB
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ภาคต่ออย่างเรื่อง The Princess Diary สอง หรือบันทึกรักเจ้าหญิงวุ่นลุ้นวิวาห์หากใครที่ยังไม่เคยดูภาคที่ หนึ่ง ก็สามารถกดเครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่มุมขวาบนของหน้าจอนี้ได้เลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจเป็นสปอนเซอร์ หรือติดต่อลงโฆษณา เพื่อสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือส่งอีเมลมาที่ s e l b s t u d i o at gmail dot com ได้เลยนะคะ เปิดเรื่องมาพร้อมกับเสียงบรรยายของมีอา เจ้าหญิงแห่งจีโนเวีย ในตอนนี้เธออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว และเรียนจบจากมหาวิทยาลัย เพื่อไปใช้ชีวิตต่อเป็นเจ้าหญิงอย่างสมบูรณ์ เธอยังเล่าต่ออีกว่า ในตอนนี้แม่ของเธอได้แต่งงานใหม่กับครูสมัย high school ของเธอ และกำลังจะมีน้องให้แก่เธออีกด้วย ลิลลี่ยังเหมือนเดิม เธอก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแล้วเช่นกัน ส่วนไมเคิลตอนนี้มีอากับเขาตัดสินใจเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และเขาเองก็ออกทัวร์กับวงดนตรีของเขาในหลาย ๆ ที่ตามที่เขาฝันไว้ เมื่อเครื่องบินของเจ้าหญิงมีอาลงจอดที่จีโนเวีย ผู้คนล้วนตื่นเต้นกับการกลับมาของเธอ และในตอนนี้เธอเองก็อายุเหมาะแก่การขึ้นครองราชย์แล้วด้วย ในคืนงานเลี้ยงครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของเจ้าหญิงมีอา เหล่าราชสกุลเดินทางมาร่วมงานอย่างมากมาย เพื่อมายลโฉมว่าที่ราชินีองค์ใหม่ของจีโนเวีย โดยเฉพาะย่าดูจะตื่นเต้นกับงานวันเกิดของหลานสาวอยู่ไม่น้อย เมื่อทหารประกาศชื่อของเจ้าหญิงเอมิเลีย มิโยเนตเทอร์โมโพลิสดีโนดิ ประตูห้องโถงก็ถูกเปิดออก เผยให้เห็นเจ้าหญิงมีอาในชุดราตรีสีแดงที่สง่าและสวยงามเป็นอย่างมาก ขณะที่มีอากำลังตื่นเต้นเมื่อได้เห็นเพื่อนสนิทที่เป็นเจ้าหญิงเหมือนกันมางานนี้ เธอก็เผลอเดินไปเหยียบเท้าของชายหนุ่มคนหนึ่งเข้า ทั้งสองมองหน้ากันราวกับมนต์สะกดก่อนที่เธอจะกล่าวขอโทษเขาพร้อมพูดคุยกันเล็กน้อย และเดินจากออกมา เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าเจ้าหญิงมีอา มีเหล่าเจ้าชาย และหนุ่มราชสกุลมากมาย ให้ความสนใจในตัวของเธอเป็นอย่างมาก ทุกคนล้วนแต่มาขอมีอาเต้นรำแต่ก็ไม่มีหนุ่มคนไหนเลยที่จะคุยกับเธอได้ถูกคอเลยสักคน ซึ่งบางคนก็คุยกันต่างภาษา บางคนก็มีอายุที่มากกว่า บางคนก็มีอายุที่น้อยกว่า และบางคนก็ทำตัวประหลาด แต่แล้วจู่ๆหนุ่มหล่ออย่างนิโคลัสที่มีอาเคยเผลอเดินไปเหยียบเท้าเขาก่อนหน้านี้ ก็มาขอเธอเต้นรำ และก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะรู้สึกถูกคอกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ภาพตัดมาที่สภาในราชวัง ขณะนั้นเหล่าวุฒิสภากำลังกล่าวถึงการขึ้นครองราชย์ของเจ้าหญิงมีอา โดยมีมองซิเออร์เมบรีเป็นผู้เริ่มตั้งประเด็น เขาบอกกับทุกคนไปว่าเจ้าหญิงมีอาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ซึ่งรัชทายาทมีสิทธิ์ในการครอบครองมงกุฎ แต่สิ่งที่กำลังจะกล่าว เขาไม่ได้หมายถึงเจ้าหญิงมีอา ระหว่างนั้นมีอาที่กำลังเดินสำรวจวังก็ดันไปพบกับห้องลับเข้า และเธอเองก็เดินตามทางของห้องนั้นไปทำให้พบว่ากำแพงของห้องนั้นติดกับสภา ซึ่งมันก็มีช่องลมพอที่เธอจะได้เห็นและได้ยินเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้ มองซีเออร์เมบรีพูดต่อไปว่า กษัตริย์ชีเวเลียเป็นปู่ทวดของทวดและของทวดของสายเลือดแห่งราชวงศ์จีโนเวียอีกคน ที่มีสิทธิ์ขึ้นครองราชบัลลังก์ซึ่งคนคนนั้นเขาก็คือลอร์ดเดเวล็อกหลานชายของมองซีเออร์เมบรีนั่นเอง มันทำให้ย่ารู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก และสภาก็เริ่มถกเถียงกันอีกครั้ง ถึงการมีอยู่ของราชทายาทอีกคน ซึ่งตามกฎหมายแห่งจีโนเวีย เจ้าหญิงต้องอภิเษกก่อนถึงจะสามารถขึ้นครองราชย์ได้ และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เหล่าสมาชิกวุฒิสภา ตัดสินใจลงมติให้เจ้าหญิงมีอาต้องแต่งงานก่อนถึงจะสามารถขึ้นครองราชย์ภายใน สามสิบ วัน หลังจากนี้หากไม่ทำตามเช่นนั้น สภาจะให้สายเลือดอีกคนขึ้นครองราชย์แทนนั่นเอง ซึ่งมันก็ทำให้มีอาที่แอบฟังอยู่ตรงนั้น รู้สึกไม่พอใจกับการประชุมครั้งนี้เป็นอย่างมาก เมื่อจบการประชุมยาได้นำเรื่องนี้มาบอกแกมีอา ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงความไม่ยุติธรรมนี้ ยาบอกกับมีอาไปว่าย่าเองก็เคยต้องแต่งงานแบบไม่เต็มใจเหมือนกัน แต่ย่าก็โชคดีที่ผลมันออกมายอดเยี่ยม ปู่คือเพื่อนที่ดีที่สุดของย่า ยิ่งนานเรายิ่งชอบกันมากขึ้น แต่มีอาก็ยังไม่แน่ใจว่าเธอจะทำมันได้ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอหวังที่จะเจอความรักที่ตัวเองเป็นคนเลือกมันมาเสมอ ซึ่งย่าก็ไม่ได้บังคับเธอ และบอกไปว่าหลานไม่จำเป็นต้องแต่งงานหรือครองราชย์ก็ได้ ขณะนั้นมีอาก็มองไปที่รูปวาดของวงตระกูลที่เรียงรายบนผนัง เธอมองหน้าพ่อของตัวเอง และเสียงของพ่อก็ก้องดังขึ้นมาอีกครั้ง ความกล้าหาญไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการเลือกทำในสิ่งที่สำคัญมากกว่าความกลัว มีอาบอกกับย่าขึ้นมาทันทีว่ากว่า ห้าร้อยห้าสิบ ปีของราชวงศ์รีโนดิอยู่บนผนังนี้ทั้งหมด และตัวของเธอเองก็ต้องการจะอยู่ถัดจากเสด็จพ่อของเธอ ซึ่งมันก็ทำให้ย่ารู้สึกภาคภูมิใจในตัวมีอาอยู่ไม่น้อย ระหว่างนั้นมองซิเออร์เมบรีก็เริ่มพูดจาเกลี้ยกล่อมหลานชายของตัวเองถึงเรื่องการครองราชย์ในครั้งนี้ และมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าหลานชายของเขานั้นก็คือนิโคลัส ชายหนุ่มที่เต้นรำกับมีอาในงานเลี้ยงวันเกิดของเธอนั่นเอง วันถัดมายาได้เชิญหลานชายของมองซิเออร์เมบรีมาเป็นแขกพักในวังแห่งนี้ ซึ่งมีอาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมย่าถึงได้เชิญคนที่จะมาชิงบัลลังก์ของเราเข้ามาพักที่วัง ย่าจึงได้บอกไปว่าที่ทำแบบนี้เพราะเราจะได้ควบคุมเขาอยู่หากเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดขึ้น และเมื่อมีอาได้รู้ความจริงว่าหลานชายของมองซิเออร์เมบรีคือนิโคลัส เธอก็รู้สึกโมโหขึ้นมาทันที เพราะในงานเต้นรำเขาไม่ได้เล่าเรื่องเหล่านี้ให้แก่เธอฟังเลย เมื่อย่าบอกให้มีอาต้อนรับแขกของเรา มีอาจึงตัดสินใจทักทายอย่างไม่เต็มใจ ก่อนที่เธอจะใช้เท้ากระทืบไปที่เท้าของเขาอย่างเต็มแรง และเดินหนีออกไปด้วยความโมโหทันที หลังจากนั้นย่าจึงได้มาหามีอาที่ห้องครัว เธอบอกกับย่าไปว่า เธอเคยเจอกับนิโคลัส และดูเหมือนว่าตัวเองกำลังจะสนใจเขา แต่ตอนนั้นเธอไม่รู้ว่าเขาคือใคร มันเลยทำให้เธออารมณ์เสียที่เห็นเขาในวันนี้ ย่าจึงได้ชวนมีอามาห้องแห่งหนึ่งในราชวัง และเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ได้พบกับห้องพักสุดหรูที่ย่าได้ทำไว้ให้กับหลานสาวสุดที่รัก ซึ่งด้านในก็เต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย รวมไปถึงห้องแต่งตัวแสนไฮเทคที่สั่งการโดยใช้รีโมทคอนโทรล มีอารู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็นอยู่ไม่น้อย เมื่อตู้เสื้อผ้าเลื่อนออกอัตโนมัติลิลลี่ก็โผล่ออกมาเซอร์ไพรส์มีอาทันที มันทำให้ทั้งสองกรีดร้องด้วยความดีใจแบบสุดๆ มีอาบอกกับลิลลี่ไปว่าในตอนนี้เธอกำลังจะแต่งงาน ซึ่งลิลลี่ก็ได้ถามกลับไปในทันทีว่าเธอจะแต่งกับใคร มีอาจึงได้ตอบกลับมาอย่างเซ็งๆว่า เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน ภาพตัดมาที่ห้องฉายภาพของราชวัง ในตอนนี้ทุกคนกำลังเลือกเจ้าชายให้แก่มีอา ผ่านจอโปรเจคเตอร์อยู่ ดูเหมือนจะไม่มีใครเหมาะสมและตรงสเปคของเจ้าหญิงเลยสักคน จนสไลด์เลื่อนไปถึงเจ้าชายวิลเลียมแห่งอังกฤษ มีอาตอบรับที่จะเลือกเขาทันที แต่ผู้ช่วยก็บอกกับมีอาไปว่า เขาได้ถูกวางแผนคู่ครองไว้อยู่แล้ว ซึ่งโจก็ได้ถามกลับไปว่า แล้วรูปของเจ้าชายวิลเลียมมาอยู่ในตัวเลือกของเจ้าหญิงได้อย่างไร ผู้ช่วยจึงได้พูดขึ้นมาว่า เธอแค่ชอบมองหน้าของเจ้าชายวิลเลียมเท่านั้น และดูเหมือนทุกคนก็จะคิดแบบนั้นเช่นกัน สไลด์ภาพถูกเลื่อนไปเรื่อยๆ จนมาพบกับแอนดรูว์ จาคอบบี้ ท่านดยุคแห่งแคนนีเวิร์ธ เขาดูเป็นชายที่สง่า และมีงานอดิเรกที่เรียบง่าย ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าหญิงมีอาก็จะสนใจในตัวเขาด้วยเช่นกัน เรื่องราวเริ่มดำเนินให้เห็นว่าเจ้าหญิงและท่านดยุคได้นัดออกเดทกัน ทั้งสองเริ่มทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมาย เพื่อทำความรู้จักกัน ท่ามกลางความสนใจจากสื่อของจีโนเวีย และดูเหมือนว่ามีอากับแอนดรูนั้นจะเข้ากันดีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว จนเขาได้มอบแหวนมั่นของย่าทวดให้แก่เธอ และประกาศมั่นหมายกันในเพียงเวลาไม่กี่วันที่ทั้งสองได้ทำความรู้จักกัน ประชาชนชาวจีโนเวียต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าหญิงของพวกเขากับการประกาศมั่นในครั้งนี้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะผ่านไปได้สวย ขณะนั้นนิโคลัสก็ได้เข้ามาบอกกับลุงของเขาว่าเจ้าหญิงมีอาหาสามีได้ภายในอาทิตย์เดียว ซึ่งลุงก็บอกไปว่ามีอาคงไม่มีความสุขนักหรอกกับการแต่งงานแบบจำยอม ก่อนจะบอกต่อไปว่าให้นิโคลัสหว่านเสน่ห์ให้กับมีอาระหว่างนี้อีกด้วย เพื่อให้เธอตกหลุมรักและรู้สึกว่าตัวเองไม่ควรจะแต่งงานกับแอนดรูชายหนุ่มคู่หมั้นของเธอ และเมื่อเวลาผ่านไป สามสิบ วัน บัลลังก์ก็จะเป็นของเรา ซึ่งลุงก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมให้นิโคลัสทำแบบนั้นเพื่อพ่อของเขาที่สั่งเสียไว้ก่อนตาย เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่านิโคลัสพยายามจะเข้ามาพูดคุยกับมีอา และดูเหมือนเธอก็จะชอบเขา แต่ปากก็ไม่ตรงกับใจ มีอาพยายามจะฝืนใจตัวเอง เธอปฏิเสธนิโคลัสอยู่เสมอเมื่อเขาเข้ามาพูดคุย ระหว่างนั้นโจก็ได้เข้ามาให้ข้อมูลกับย่าว่านิโคลัสนั้นคือชาวจีโนเวียโดยกำเนิด เขาเพิ่งเรียนจบด้านโภชนาการจากแคมบริดจ์ชอบเล่นกีฬาโปโลและรักบี้ แถมยังชอบหว่านเสน่ห์ให้สาวๆอีกด้วย ย่าเริ่มพูดกับโจอย่างเป็นกังวล ถึงข่าวที่มีอาอยู่ใกล้ชิดกับนิโคลัสระหว่างที่เธอกำลังจะได้ขึ้นเป็นราชินี ย่าเห็นว่าแอนดรูเป็นคู่ที่เหมาะสมกับหลานของตัวเองอยู่แล้ว และย่าก็กลัวว่ามีอานั้นจะเปลี่ยนใจในระหว่างนี้ โจจึงได้บอกกับย่าไปว่าให้ลืมเรื่องงานสักครู่ได้ไหม เพราะในเมื่อหลังจากนี้ย่าและเขาจะได้เกษียณตัวเองออกมา หลังจากที่เจ้าหญิงมีอาได้ขึ้นครองราชบัลลังก์เขาหวังให้ย่ารวมใช้ชีวิตบั้นปลายนี้กับเขาอย่างคู่รักทั่วไปจริงๆสักทีซึ่งย่าเองก็ยังลังเลที่จะให้คำตอบกับเขาอย่างจริงจัง เพราะเธอก็ยังกังวลเรื่องของมีอาอยู่ไม่น้อยเช่นกัน มันทำให้โจต้องเดินออกมาอย่างถอดใจ ก่อนที่จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อ ระหว่างนั้นเจ้าหญิงต้องซ้อมวิธียิงลูกธนูไฟให้ผ่านวงแหวน เพื่อสืบทอดประเพณีของจีโนเวียในวันที่เธอได้เป็นราชินี ซึ่งดูเหมือนเธอเองก็จะทำมันได้ไม่ดีเลยแม้แต่น้อย ภาพตัดมาที่ยาได้สอนศิลปะการใช้พัดกับมีอา เพื่อเป็นเครื่องมือที่ราชวงศ์ใช้สื่อสารอะไรมากมาย ผ่านการทำท่วงท่าต่างๆ และดูเหมือนว่ามีอาจะเรียนรู้กับสิ่งนี้ได้ตามแบบฉบับของเจ้าหญิงมีอาจริงๆ เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ายาได้ให้มีอาคอยเรียนรู้วิธีการตอบรับและรับมือกับประชาชนชาวจีโนเวียที่เข้ามาร้องทุกข์และเข้าเฝ้าองค์ราชินีว่าต้องทำอย่างไรบ้าง ซึ่งดูเหมือนตามประเพณีทุกคนที่เข้ามาจะต้องมีพืชผลต่างๆมาเข้าเฝ้าและพูดเป็นประโยคเดียวกันว่านี่สำหรับโต๊ะอาหารของฝ่าบาท ซึ่งมันก็เป็นประเพณีอันเก่าแก่ของจีโนเวียที่กษัตริย์ต้องช่วยเหลือประชาชนอย่างซื่อสัตย์และยุติธรรม ถึงแม้ว่าในบางเรื่องจะช่วยไม่ได้ แต่ก็ต้องแสดงให้ประชาชนเห็นว่าเราใส่ใจพวกเขา ยาได้พูดสิ่งเหล่านี้เพื่อสอนการทำงานให้กับมีอา และขณะนั้นก็มีคนมาถวายไก่ให้กับยา ดูเหมือนมีอาจะสนใจมันอยู่ไม่น้อย เธอเข้าไปอุ้มมันทันที แต่แล้วไก่ที่ตื่นกลัวก็เริ่มกระโดดหลุดออกจากตะกร้า มันทำให้มีอาเผลอตัววิ่งจับมัน ซึ่งยาก็รีบดึงหลานสาวของตัวเองกลับมาทันที และพูดกับเธอไปว่าเจ้าหญิงไม่วิ่งไล่จับไก่นะรู้ไหม และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เจ้าหญิงมีอากลายเป็นตัวตลกบนหน้าหนังสือพิมพ์ ดูเหมือนว่าเส้นทางการเป็นราชินีของมีอานั้นต้องปรับตัวอีกมากมายเลยทีเดียว วันถัดมามีอาต้องเข้าร่วมพิธีตรวจแถวองครักษ์ ซึ่งมีอาต้องนั่งบนหลังม้าด้วยท่าไขว่ห้าง ดูเหมือนเธอจะเป็นกังวลกับมันอยู่ไม่น้อย ก่อนที่ยาจะมอบขาไม้ปลอมให้กับเธอ เพื่อเป็นตัวช่วยให้กับหลานสาว ขณะนั้นลุงของนิโคลัสก็ได้ไหว้วานให้คนดูแลม้าใช้งูปลอมทำให้ม้าของเจ้าหญิงตกใจ เพื่อที่เธอจะได้ขายหน้าในงานพิธีนี้ และดูเหมือนว่าแผนการนี้จะสำเร็จเมื่อม้าเริ่มพยศโจที่กำลังเข้าไปช่วยเจ้าหญิง ดันดึงขาปลอมของเธอหลุดออกมาจากอาน มันทำให้มีอารู้สึกขายหน้าอยู่ไม่น้อย ก่อนที่เธอจะรีบควบม้าออกไปด้วยความอับอาย มีอาเข้ามานั่งร้องไห้อยู่ที่คอกม้า ระหว่างนั้นนิโคลัสที่ตามเธอออกมา ก็เข้ามาปลอบเธอด้วยความเป็นห่วง แต่มีอาก็ไล่เขาออกไป เพราะเธอไม่อยากให้เรื่องทั้งหมดมันแย่ไปกว่านี้ ขณะนั้นโจและลุงของนิโคลัสก็เดินเข้ามาพอดี มีอาได้ขอตัวออกไปทันที ซึ่งระหว่างนั้นโจจึงได้ขอพูดคุยกับลุงเป็นการส่วนตัว โจบอกไปว่าเขาคือหัวหน้าองครักษ์ราชวงศ์ หากเขารู้ว่าใครกำลังคิดไม่ซื่อหรือทำพิเรนกับองค์หญิงน้อยของเขา เขาสัญญาว่าจะต่อต้านคนผู้นั้นไม่ว่าจะก่อเหตุอะไร จงจำไว้ว่าเขามีความสัมพันธ์ทางการทูตที่แน่นแฟ้นกับ สี่สิบหก ประเทศ ก่อนที่ลุงจะพูดอย่างโมโหไปว่าคำว่ากลัวไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของเขา ซึ่งโจก็ตอบกลับมาทันทีว่ามันก็จริงเพราะความกลัวนั้นอยู่ในตาของคุณหลังจากนั้นโจจึงได้นำงูปลอมมาพาดที่ไหล่ของลุงก่อนที่โจจะเดินจากไปเป็นการบอกไปว่าโจนั้นรู้เรื่องทุกอย่างที่ลุงกำลังทำมันนั่นเองเย็นวันนั้นยาได้เข้ามาพูดคุยกับนิโคลัสที่ห้องครัวยาถามเขาไปว่าทำไมถึงคิดว่ามีอาไม่เหมาะสมกับตำแหน่งราชินีซึ่งนิโคลัสก็ตอบกลับมาว่าลุงคิดว่าเจ้าหญิงไม่รู้จักประชาชนซึ่งถ้าเทียบกับตัวเขาที่เกิดและโตที่จีโนเวียย่อมรู้จักผู้คนมากกว่าเจ้าหญิงอยู่แล้วแต่ย่าก็ยังบอกว่าเธอยังเห็นว่าหลานสาวของตัวเองสมควรเป็นราชินีอยู่เพราะเธอฉลาดละเอียดอ่อนและใส่ใจผู้คนนิโคลัสจึงตอบกลับไปว่าเขาก็คิดแบบนั้นเช่นกันแต่คนคนหนึ่งจะปกครองประชาชนที่ตัวเองไม่รู้จักได้อย่างไรซึ่งย่าเองก็เห็นด้วยกับคำพูดนี้ของเขาด้วยเช่นกันภาพตัดมาที่งานเลี้ยงน้ำชาของราชวงศ์เหล่าผู้คนในเครือญาติมารวมตัวกันมากมายดูเหมือนมีอาจะทำหน้าที่ของเธอได้เป็นอย่างดีขณะนั้นนิโคลัสก็ได้ควงสาวดูมีชาติตระกูลมายังงานนี้ด้วยเขาแนะนำให้แอนดรูและมีอาได้รู้จักกับเอลิซาทันทีที่ได้พบเจอกันและในเหตุการณ์นี้มีอาและนิโคลัสก็เริ่มเกทับกันไปมาถึงคู่ของตัวเองก่อนที่แอนดรูกับเอลิซาจะขอตัวออกไปเพื่อให้ทั้งสองได้ถกเถียงกันทั้งสองเดินไปยังสวนและเริ่มถกเถียงกันไปมาขณะที่มีอากำลังโมโหกับประโยคต่างๆที่นิโคลัสพูดกับเธอและกำลังจะเถียงกลับไปนั้นเขาก็ดึงเธอเข้ามาจูบทันทีขาของเธอกระดกขึ้นมาอีกครั้งด้วยความเคลิบเคลิ้มก่อนที่เธอจะคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเองกำลังจูบกับใครอยู่มีอาพยายามผละตัวออกจากนิโคลัสแต่แล้วทั้งสองก็พลาดท่าตกลงไปในสระบัวที่อยู่ตรงนั้นทันทีในคืนนั้นยาได้พูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนี้กับมีอาเธอบอกให้หลานเริ่มทำตัวเป็นว่าที่องค์ราชินีจริงๆสักทีไม่ใช่มัวแต่คลุกคลีอยู่กับชายหนุ่มที่ไม่ใช่คู่หมั้นของตัวเองซึ่งมีอาก็พยายามจะแก้ตัวไปว่าตัวเธอเองไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบของเธอเท่านั้นยาจึงตอบมาทันทีว่าหลานวูบไม่ได้เพราะผู้คนต่างจ้องมองมาที่เราและเราต้องรักษาคุณภาพไว้ในระดับที่สูงกว่ามาตรฐานซึ่งยาเองก็อยากให้มีอายึดความคิดนี้ไว้มีอาจึงได้พูดขึ้นมาว่าเพราะกฎต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรายึดติดกับมันเธออยากให้บางครั้งกฎก็สามารถมีข้อยกเว้นได้บ้างก่อนที่ย่าจะบอกให้มีอาไปนอนเพื่อที่พรุ่งนี้เธอจะได้เตรียมตัวไปงานพาเหรดเมื่องานพาเหรดประกาศอิสรภาพของจีโนเวียมาถึงระหว่างทางเจ้าหญิงมีอาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงที่ถูกเหล่าเด็กชายรุมกลั่นแกล้งอยู่มีอาตัดสินใจบอกให้ทหารหยุดรถเพื่อลงไปหาเด็กหญิงคนนั้นทันทีขณะที่กำลังพูดคุยเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กสาวตัวน้อยอยู่นั้นเธอก็ได้รู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือบ้านเด็กกำพร้าเจ้าหญิงมีอาไม่ลังเลที่จะพูดกับเหล่าเด็กๆไปว่าในวันนี้เธออยากให้เด็กหญิงทุกคนเป็นเจ้าหญิงเหมือนกับเธอด้วยหลังจากนั้นมีอาก็ได้ซื้อมงกุฎของเล่นให้กับเหล่าเด็กสาวทุกคนใส่และร่วมนำขบวนพาเหล่าเด็กๆเดินพาเหรดในครั้งนี้อีกด้วยมันทำให้ผู้คนต่างชื่นชมในความเป็นกันเองของเจ้าหญิงมีอาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้เจ้าหญิงมีอาก็ได้นัดประชุมเหล่าวุฒิสภาถึงโครงการที่พักปราสาทฤดูหนาวสำหรับเหล่าเด็กกำพร้า ซึ่งเหล่าวุฒิสภาก็บอกไปว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่พำนักของแขกผู้ทรงเกียรติมาโดยตลอดแต่มีอาก็ได้บอกไปว่างั้นเธอจะขอเปลี่ยนให้มันเป็นที่พักของเด็กๆแทนจนกว่าจะมีเงินพอที่จะสร้างที่อยู่ใหม่ให้แก่พวกเขาเพราะตอนนี้เธอรู้สึกผิดที่ตัวเองมีบ้านถึงสองหลังแต่พวกเด็กๆกลับไม่มีเลยในเย็นวันนั้นมีอาต้องเตรียมงานปาร์ตี้ชุดนอนอาบน้ำเจ้าสาวก่อนพิธีแต่งงานซึ่งเธอเองก็ได้เชิญเหล่าเจ้าหญิงตัวน้อยจากประเทศต่างๆมาร่วมเป็นแขกในงานของเธอด้วยงานปาร์ตี้ถูกจัดขึ้นอย่างสนุกสนานมีอาได้เปลี่ยนบันไดของห้องโถงเป็นสไลเดอร์ขนาดใหญ่เพื่อให้เหล่าเพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันเมื่อย่าเข้ามาถึงงานมีอาจึงได้ให้ย่าร่วมเปิดงานนี้ไปด้วยโดยการให้ย่าเหยียบฟูกที่นอนและสไลเดอร์ลงมาจากด้านบนซึ่งย่าเองก็ทำได้อย่างชำนาญมากเลยทีเดียวในคืนนั้นทุกคนร่วมชมการแสดงของเหล่าคนรับใช้และร่วมร้องเพลงเต้นรำกันอย่างสนุกสนานภาพตัดมาที่นิโคลัสตอนนี้เขาได้มาบอกกับลุงว่าเขาจะขอถอนตัวจากแผนชิงบัลลังก์ในครั้งนี้ลุงเริ่มโวยวายด้วยความไม่พอใจถึงความเหนื่อยยากของเขาที่ผ่านมานิโคลัสยังย้ำไปอีกว่ามีอายอมทำทุกอย่างเพื่อประชาชนจีโนเวียทั้งๆที่เธอรู้อยู่แก่ใจว่าการแต่งงานในครั้งนี้อาจจะทำให้เธอไม่มีความสุขก็ตามและเจ้าหญิงเองก็ควรได้รับความสุขนี้จริงๆสักทีลุงจึงเริ่มพูดขึ้นมาต่อว่าตอนนี้หลานตกหลุมรักเธอเข้าแล้วและบอกต่อไปอีกว่างั้นเขาก็จะหยุดเพื่อความสุขของหลานก่อนที่จะไล่ให้นิโคลัสไปแสดงความยินดีกับเธอและบอกไปว่าเราขอถอนตัวแล้วนิโคลัสกล่าวขอบคุณลุงของเขาขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเดินจากไปหลังจากนั้นลุงก็ได้โทรหานักข่าวเพื่อเตรียมแผนการอะไรบางอย่างภาพตัดมาที่เจ้าหญิงมีอาตอนนี้เธอกำลังฝึกยิงธนูไฟกับแอนดรูคู่หมั้นของเธอแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะทำอย่างไรมีอาก็ยังไม่สามารถยิงธนูลอดผ่านวงแหวนได้อยู่ดีขณะนั้นนิโคลัสก็ได้เดินเข้ามาและเมื่อมีอาได้เห็นดังนั้นเธอจึงได้บอกให้ลิลลี่พาแอนดรูออกไปก่อนเพราะเธออยากจะคุยกับนิโคลัสแค่เดี๋ยวเดียวเท่านั้นและในเหตุการณ์นี้นิโคลัสก็ได้เข้ามาช่วยสอนวิธีการยิงธนูให้กับมีอาดูเหมือนว่าการสัมผัสตัวกันในครั้งนี้จะทำให้เธอหวั่นไหวกับเขาอยู่ไม่น้อยเมื่อท่าการยิงตั้งอย่างถูกต้องมีอาตัดสินใจยิงธนูไปและในครั้งนี้เธอก็ทำมันได้อย่างสำเร็จเป็นครั้งแรกมีอารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเธอกล่าวขอบคุณเขาขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเคลิ้มมองหน้ากันอย่างหวานซึ้งแต่แล้วนิโคลัสก็พูดขึ้นมาว่าเขาต้องไปเก็บข้าวของของตัวเองแล้วมีอาพูดอย่างเสียดายที่เขาจะต้องออกไปจากวังนิโคลัสจึงได้ขอให้มีอามาพบเขาในคืนนี้เพื่อร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้ายในคืนนั้นนิโคลัสได้ปาก้อนกรวดขึ้นมายังหน้าต่างของห้องมีอาเธอพยายามบอกกับเขาว่าเธอไม่สามารถไปหาเขาได้แต่ลิลลี่ที่มองเพื่อนสนิทของตัวเองออกก็พยายามจะบอกให้มีอาลงไปพบกับเขาเพราะอย่างน้อยก็ทำเพื่อตามใจตัวเองสักครั้งก่อนที่เธอจะต้องแต่งงานมีอาจึงได้ตัดสินใจปีนต้นไม้ลงไปเพื่อไปพบกับนิโคลัสอีกครั้งทั้งสองควบม้าออกมาหยุดพูดคุยกันที่ริมบ่อน้ำของราชวังและเริ่มพูดคุยทำความรู้จักกันอีกครั้งซึ่งมันก็ดูเหมือนว่า มีอากับนิโคลัสจะชอบกันเป็นอย่างมาก ทั้งสองพูดคุยกันด้วยความสนุกสนานตลอดทั้งคืน จนเผลอหลับไปใต้ต้นไม้ใหญ่ เช้าวันต่อมามีอาตื่นขึ้นในอ้อมแขนของนิโคลัส ระหว่างที่กำลังเคลิบเคลิ้มกับอ้อมกอดของเขาอยู่นั้น มีอาก็ได้สังเกตเห็นชายคนหนึ่งที่แอบอยู่บนเรือแจวในบ่อน้ำ เขาถือกล้องบันทึกภาพของเธอกับนิโคลัสที่นอนกอดกันอย่างหวานซึ้ง มีอาฉุนขาดขึ้นมาทันที เพราะเธอคิดว่านิโคลัสเป็นคนจัดฉากให้เธอมาที่นี่ และนัดนักข่าวไว้เพื่อสร้างข่าวฉาวให้แก่เธอ เพื่อให้เธอต้องยกเลิกงานแต่งงาน มีอารีบควบม้ากลับวังด้วยความโมโหทันที โดยไม่ฟังคำอธิบายใดๆจากเขาเลย ซึ่งเบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลุงของนิโคลัสนั่นเอง และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นข่าวฉาวขึ้นมาจริงๆ มีอาพยายามอธิบายเรื่องเหล่านี้ให้กับคู่หมั้นของเธอฟัง เขารู้สึกโมโหอยู่ไม่น้อย ที่มีอาหักหน้าเขาในวันนี้ เมื่อถกเถียงกันได้สักพักแอนดรูจึงตัดสินใจดึงมีอาเข้ามาจูบ หลังจากนั้นเขาก็ถามกับเธอทันทีว่ารู้สึกอะไรบ้างไหม ซึ่งมีอาก็ตอบตรงๆว่ามันเป็นจูบที่ดี แต่เธอไม่รู้สึกหวั่นไหวกับมันเลย แอนดรูจึงได้ตอบกับเธอไปว่าเขาก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน มันทำให้ทั้งสองได้รู้ว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีความรู้สึกรักหรือชอบพอกันเลยแม้แต่น้อย แต่ด้วยหน้าที่และความสำคัญของประเพณี มันทำให้แอนดรูบอกกับมีอาไปว่าเขาจะไม่ผิดคำพูดและจะยอมแต่งงานกับเธอ มีอากล่าวขอบคุณแอนดรูด้วยความปลื้มใจ อย่างน้อยทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หากจบพิธีในครั้งนี้ และแล้วเช้าพิธีแต่งงานก็มาถึง ขณะที่มีอากำลังแต่งตัวอยู่ สาวใช้ก็ได้เดินเข้ามาบอกกับเธอว่ามีผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาในห้องขององค์หญิง ซึ่งมีอาก็ประหลาดใจมาก เธอรีบเดินเข้าไปดูทันที และก็ได้พบกับแม่ของเธอที่กำลังอุ้มน้องชายตัวน้อยที่เพิ่งเกิดมา มีอารู้สึกดีใจมากที่แม่มาร่วมงานพิธีแต่งงานของเธอได้ ก่อนที่จะขออุ้มน้องชายตัวน้อยของเธอด้วยความเอ็นดู แม่พูดย้ำกับมีอาขึ้นมาว่า ชีวิตคู่เป็นเรื่องของลูกกับคนอีกเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น มีอาครุ่นคิดอยู่สักครู่ก่อนที่จะขอบคุณแม่ของเธอไป ขณะนั้นเปาโลช่างแต่งหน้าทำผมมืออาชีพก็ได้เดินเข้ามา เข้ามาเพื่อแปลงโฉมเจ้าหญิงให้กลายเป็นเจ้าสาวแสนสวย มีอาถูกแปลงโฉมไปในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นลูกกวางมูสหรือลูกสุนัขพุดเดิลซึ่งมันก็ยังไม่มีลุคไหนที่เข้ากับเจ้าสาวเลยแม้แต่น้อย ในตอนนี้ประชาชนต่างตั้งตารอพิธีอภิเษกสมรสของเจ้าหญิงของพวกเขา ซึ่งในขณะนั้นยาก็เป็นคนต้อนรับแขกต่างๆในงานอยู่มากมาย และหนึ่งในนั้นก็มีลุงสแตนลีย์มาเป็นแขกในงานนี้อีกด้วย เมื่อช่วงพิธีการมาถึงมีอาที่เดินเข้ามายังประตูโบสถ์ด้วยลุคเจ้าสาวแสนสวยที่ดูสง่าก็เริ่มฉุกคิดขึ้นมาว่า สิ่งที่เธอกำลังทำมันอยู่นี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกจริงหรือเปล่า มีอาหยุดชะงักทันทีก่อนจะบอกกับทุกคนไปว่าเธอขอเวลาสักครู่และรีบเดินหนีออกไปยาที่เดินตามมาก็ได้เห็นมีอากำลังนั่งกอดเข่าด้วยความสับสนอยู่ด้านนอก เธอพูดกับหลานสาวไปว่ายาเลือกทางเดินของตัวเอง คือหน้าที่ของประเทศอยู่เหนือความรักยาทำอย่างนั้นมาตลอดตอกย้ำตัวเองมาชั่วชีวิต และตอนนี้ยาได้เสียชายคนเดียวที่ยารักอย่างแท้จริงไปแล้ว หลังจากแต่งงานอย่าทำผิดพลาดเหมือนกับยาตัดสินใจเอาเอง และกลับเข้าโบสถ์ว่าจะแต่งงานหรือจะเดินออกไป ขอให้ทุกอย่างออกมาจากหัวใจแค่นั้นก็พอ มีอาครุ่นคิดด้วยความหงุดหงิดตัวเอง เธอสวมกอดย่าของเธอ และตัดสินใจเดินเข้าไปหาแอนดรูที่แท่นพิธี มีอาถามกับเขาไปว่าทุกคนควรมีโอกาสได้พบรักแท้ใช่ไหม หลังจากนั้นมีอาจึงได้ตัดสินใจถอดแหวนมั่นคืนให้แก่เขา แอนดรูกล่าวขอบคุณมีอาขึ้นมาทันที และบอกต่อไปอีกว่าคุณช่วยให้ผมได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องสักครั้งในชีวิต และในเหตุการณ์นี้มีอาได้ประกาศต่อหน้าสาธารณชนไปว่า เมื่อครู่เธอเกิดนึกขึ้นมาได้ว่าเหตุผลเดียวที่แต่งงานก็เพราะกฎหมายที่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ ดังนั้นเธอจะไม่แต่งงานในวันนี้ เธอยังบอกต่อไปอีกว่าย่าของเธอครองราชย์มาโดยปราศจากคู่ครองมาเป็นเวลายาวนาน ในฐานะหลานของพระราชินีแคริสและกษัตริย์รูเพิร์ต เธอขอร้องให้สมาชิกวุฒิสภาที่อยู่ณที่นี้ยกเลิกร่างกฎหมายนี้ เธอเชื่อว่าตัวเองจะเป็นราชินีที่ดีได้ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณของเธอเอง และตอนนี้มีอาก็พร้อมที่จะเป็นราชินีของทุกคนโดยปราศจากสามี ขณะนั้นลุงของนิโคลัสก็พยายามพูดเพื่อขัดขวางมีอาถึงการขัดขนบธรรมเนียมเก่าแก่นี้ ก่อนจะบอกไปว่าโชคดีที่เรายังมีราชทายาทอีกหนึ่งคน หลังจากนั้นนิโคลัสก็ได้ตะโกนขึ้นมาว่ามันไม่มีอีกแล้ว เขาขอสละสิทธิ์ที่จะรับตำแหน่งกษัตริย์นี้ นิโคลัสบอกไปอีกว่าเจ้าหญิงมีอาคู่ควรกับมัน และเขาก็เชื่อว่าเธอจะนำพาพวกเราไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ เขายังบอกต่อไปอีกว่าคงจะน่ารักไม่เบา หากมีรูปของเจ้าหญิงอยู่ในสแตมของเรา มันทำให้ลุงเริ่มหัวเสียและรีบเดินตามหลานชายของตัวเองไป เพื่อต่อว่านิโคลัสทันที ขณะนั้นวุฒิสภาอาวุโสก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าเขาเห็นด้วยกับเจ้าหญิง เพราะเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆบ้าง และเขาชอบการเปลี่ยนแปลง มันทำให้เหล่าวุฒิสภาที่อยู่ตรงนั้นยกมือเห็นด้วยกับเรื่องนี้ทันที และแล้วคำขอของเจ้าหญิงมีอาก็ถูกอนุมัติสมดังคำบัญชา มีอาแสดงความดีใจเป็นอย่างมาก และพิธีในครั้งนี้ก็ได้กลายเป็นงานแต่งงานของย่ากับโจเซฟไปในทันที ทั้งสองได้ตัดสินใจทำตามความต้องการของตัวเอง ซึ่งย่าก็ได้ความรักที่แท้จริงของเธอมาครอบครองสมดังใจหวัง ในคืนนั้นมีอาได้ยิงลูกธนูไฟลอดผ่านวงแหวนได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการประกาศว่าตัวเธอเองพร้อมสำหรับพิธีราชาภิเษกแล้ว เมื่อถึงวันราชาภิเษกมีอานั่งครุ่นคิดถึงเรื่องการเป็นราชินีว่าตัวเองจะทำมันได้ดีไหมกับแมวอ้วนของเธอในห้องทรงงาน ระหว่างนั้นนิโคลัสก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับคุกเข่าต่อหน้าว่าที่ราชินี พร้อมสารภาพไปว่าเขาหลงรักเธอ และเขาก็อยากจะถามกับมีอาไปว่าเธอรักเขาด้วยไหม หลังจากนั้นมีอาก็วิ่งเข้าไปโอบกอดนิโคลัสและทั้งสองก็จูบกันอย่างหวานซึ้งพร้อมขากระดกสุดฟินของมีอาอีกครั้ง และแล้วพิธีแต่งตั้งราชินีองค์ใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น มงกุฎที่ย่าสวมถูกถอดออกและสวมมันให้กับมีอา ในตอนนี้เธอไม่ใช่เจ้าหญิงเอมิเลียอีกต่อไปแล้ว ส่วนย่าก็ไม่ใช่ราชินีแคลิสอีกต่อไปเช่นกัน ประเทศจีโนเวียได้ถือกำเนิดราชินีองค์ใหม่ที่สง่างามและพร้อมรับคำปฏิญาณว่าตนเองจะครองราชย์ด้วยความยุติธรรมและเมตตา ซึ่งเธอก็มีนามว่าราชินีเอมิเลีย มิโยเนตเทอร์โมโพลิสริโนดินั่นเอง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังเรื่อง The Princess Diary ภาค สอง หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ